สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวในส่วนของตัว Ford Next Gen Ranger นะคะ เป็นรุ่น XLT เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ วันนี้ออยมาพร้อมกับสีดำคันนี้เลย แล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วย เดี๋ยวออยจะพาไปชมชุดแต่งของคันนี้กัน แต่ว่าก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel ออยฟอร์ดปทุมให้กับออยด้วยนะคะ สำหรับ XLT คันนี้นะคะเขาให้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลย และให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลย สำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้ากระจังนะคะ ต้องบอกว่าเป็นหน้ากระจังยอดฮิตที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่าน นิยมนำมาติดตั้งในส่วนของตัว Ranger เลยนะคะ เป็นคำว่า Ford F O R D นะคะ เป็นสีดำด้าน ด้านหลังมาพร้อมตัวตะแกรงรังผึ้งนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยระบายความร้อนให้กับตัวห้องเครื่องได้ค่อนข้างดีเลย ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ เป็นไฟหน้ารูปทรง C-cam นะคะ เป็นแบบ Multi Reflector นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะคะ มีไฟ Daytime Running Light หรือไฟวิ่งกลางวันรูปตัว C แสงสีขาวมาให้ด้วย คันนี้ก็ติดตั้งชุดครอบให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะ มีคำว่า Ranger สีแดงตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ จากโรงงาน ตัวไฟตัดหมอกนะคะ กรอบด้านนอกเขาจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็คิ้วล้อนะคะ เป็นการติดตั้งคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว เป็นสีดำด้านนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นแบบเรียบนะ มีให้เลือกนะคะ ทั้งแบบเรียบและแบบมีหมุดนะคะ ตัวชิ้นงานจะใช้เป็นการซีลซิลิโคนให้นะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวชิ้นงาน ส่วนช่วงล่างแล้วก็การตกแต่งนะคะ ก็มีการยกด้านหน้าให้อยู่ที่ สอง นิ้ว แล้วก็มีการนะคะ จัดทรงนะคะให้โดยที่เป็นร้านที่เชี่ยวชาญด้านการตกแต่งของตัวรถเลยนะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยให้เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นลายคล้ายๆเขากวางแบบนี้เลย ออฟเซ็ตลบอยู่ที่ สิบแปด นะคะ และยางจับคู่มาพร้อมกับตัวยาง เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้เป็นยางของ Cosmic นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบการแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ เป็นรถสีดำดุดันแบบนี้ แล้วก็ได้ล้อโตๆแบบนี้ สามารถทักเข้ามาหาออยได้เลย ของ XLT นะคะ จะมาพร้อมกับแก้มข้างรูปตัว C นะคะ มีคำว่าเทอร์โบให้แล้วแบบนี้นะคะ กรอบด้านนอกจะเป็นโครเมียมนะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ หรือว่าสีตัวรถนั่นเอง มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้แล้ว รุ่นนี้เป็นกุญแจ smart keyless ทั้งหมดแล้วนะคะ สอดมือเพื่อทำการปลดล็อก สัมผัสด้านนอกเพื่อทำการล็อกรถนะคะ ติดตั้งเบ้ารองมือให้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดรอยและ accessory ต่างๆ เนาะ สำหรับด้านในของ XLT นะคะ คันนี้ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของตัวเบาะหนังเข้าไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำเดินด้ายสีแดง จะทำให้การดูแลรักษานะคะ ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็มีความสวยงามและเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เขาให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ มีแอร์แบ็กให้สูงสุดถึง หก จุดเลย และยังมีในส่วนของตัว cruise control มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้สามารถ ล็อกความเร็วได้นะคะ กรณีที่คุณลูกค้าขับทางตรงนะคะ ไปต่างจังหวัดนะคะ ระยะยาวเนาะ จอด้านหลังนะคะ เป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้จะแสดงค่าการใช้งานนะคะ เป็นตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันค่าความร้อนหรือการแจ้งเตือนนะคะ เขามีโชว์ที่หน้าจอนี้ให้เรียบร้อยแล้ว และก็มาต่อกันที่ส่วนหน้าจอคอนโซลกลาง รุ่นนี้จะเป็นหน้าจอคอนโซลกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะให้ในส่วนของตัวการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สาย โทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์หนึ่งหกหกเก้า ได้อัตโนมัตินะคะ กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถุงลมนิรภัยทำงานระบบตัดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานนะคะ แต่ว่าต้องมีการเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับตัวรถนะคะ ส่วนเกียร์ให้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนั่นเอง ก็ห้องโดยสารมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตัว Ford เนี่ยเขาจะขยายในส่วนของตัวฐานล้อออกมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนจุดยึดโช้คให้อยู่นอกซัสซีรถ จะทำให้ช่วงล่างของ Ford นะคะ มีความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ค่ะ แล้วก็ด้านหลังของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะ อันนี้เป็นไฟท้ายแบบโคมแดงนะเอาติดตั้งเพิ่มเติมเป็นชุดครอบให้นะคะ สีดำด้าน มีโลโก้คำว่า Ranger ด้านข้างให้ด้วยนะคะ ด้านหลังของฝาปิดท้ายเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ เล็กๆแบบนี้มาให้จากโรงงาน แล้วก็ย้ายไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาอยู่ที่ฝาปิดท้ายให้แล้วนะคะ รุ่น XLT รุ่นนี้นะคะ พิเศษตรงมีกล้องถอยด้านหลังมาให้ด้วย อยู่ภายใต้โลโก้นะคะ เพราะว่า gen ที่แล้วเราจะมีมาให้เฉพาะในรุ่น Wildtrak ขึ้นไปนั่นเอง ฝาปิดท้ายมีการปั๊มคำว่า Ranger ให้นะคะ ปั๊มเข้าไปที่ฝาปิดท้ายเลย แต่ถ้าเพิ่มความโดดเด่นลูกค้าสามารถตัดสติกเกอร์หรือว่าติดอะคริลิกเข้าไปเพิ่มเติมได้ กันชนท้ายทรงห้างมีมาให้แล้วนะคะ แบบนี้เลย ด้านข้างมาพร้อมบันไดเหยียบข้างนะคะ ลูกค้าสามารถขึ้นลงด้านข้างได้เลย กรณีที่มีการบรรทุกสัมภาระเยอะๆนะคะ คันนี้ ลูกค้าสามารถขึ้นลงด้านข้างได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปิดฝาท้ายนะ แล้วก็ของตัว XLT นะคะเอาติดตั้งฝาถังน้ำมันให้เป็นชุดครอบสีดำด้านแบบนี้ ฝาถังก็เป็นออโต้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ กดปุ่มปลดล็อกจากด้านในก็สามารถทำการปลดล็อกรถได้แล้ว ค่ะสำหรับ XLT ก็เชื่อมต่อในส่วนของตัว Ford Pass Connect ได้เช่นเดียวกันแต่แค่ถ้าคุณลูกค้านะคะโหลดแอปพลิเคชันเข้าที่มือถือ ลงทะเบียนเข้าใช้งานนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้ากับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถสตาร์ทรถ ปลดล็อกรถ รวมถึงค้นหาตำแหน่งรถและศูนย์บริการที่ใกล้เคียงกับคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ แต่ถ้ากรณีที่เป็นรถเกียร์ธรรมดายังไม่สามารถสตาร์ทรถผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะคะ มีเวลารับประกันให้ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเช่นเดียวกัน แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นรถยนต์ Ford สามารถโทรหาออยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้าศูนย์สาม หกเก้าสามสอง นะคะ หรือเป็น คิว อาร์ Code ที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะออยขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ